ในวันนี้กลุ่มนปช.ได้มาปักหลักหน้ารัฐสภา เพื่อตั้งโต๊ะล่ารายชื่อถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เราลองไปฟังความเห็นของผู้ที่มาลงรายชื่อในวันนี้กันค่ะว่าพวกเขาเหล่านี้มีความรู้สึกอย่างไร
มาวันนี้มาเพื่อปกป้องประชาธิปไตยค่ะ แล้วก็มายื่นถอดถอนศาลรัฐธรรมนูญ ในเมื่อศาลทำแบบนี้เนี่ยเหมือนกับหยามหมิ่นประชาชน คุณไปล่วงละเมิดสิทธิของประชาชนได้ยังไงคะก็อยากจะฝากศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ถ้าเกิดท่านคิดว่าท่านจะอยู่เข้าข้างประชาชนนะคะ คุณก็ต้องทำตัวให้เที่ยงตรงนะคะ คุณอย่าเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง
มาวันนี้นะครับเพื่อที่จะไปยื่นถอดถอนนะครับ
ท่านที่ย้ายไปแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ
ศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่ไม่ถูกต้องนะครับตามระบอบประชาธิปไตยนะครับก็ตอนนี้ในตามความรู้สึกของผมเองนะครับ
แต่ท่านที่กำลังจะย้ายก็ต้องขอขอบพระคุณ แต่ท่านที่มาบ่นบอกว่า โอ้ร้านปิ้งย่างก็น่า
ศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้ผมขาดความเชื่อถือไปแล้วนะครับ
มา พี่น้องของเราเนี่ย ตอนนี้เริ่มเหนียวตัวแล้วควันมันเริ่มเข้ามาสู่ของพี่น้องเราแล้วนะครับก็ขอความกรุณาว่าร้านปิ้งย่าง
ตอนนี้ประชาชนส่วนใหญ่เลยนะครับก็ขาดความเชื่อถือ และตัวผมเองนะครับ
แล้วอยากฝากอะไรถึงศาลรัฐธรรมนูญบ้างคะ
นะครับ ช่วยขยับขยายสถานที่ให้นะฮะ
ก็อยากฝากถึงศาลรัฐธรรมนูญทุกท่านนะครับ
ช่วยทำเลที่ดูแล้ว ไม่เป็นมลพิษกับพี่น้องของเราข้างเคียงนะครับขอความกรุณาร้านปิ้งย่างด้วยนะครับ
การพิจารณาคดีอะไรก็ตามนะขอให้ เป็นขั้นตอนนะครับไม่ว่ารวบลัดขึ้นไปนะครับ
ร้านปิ้งย่าง นะฮะก็ขอความกรุณาเราเข้าใจนะครับว่าท่านมาค้าขายแต่
ถ้ารวบลัดขึ้นไปปัญหาก็จะเกิดอยู่ตรงนี้แค่นี้ครับ
ร้านค้าร้าน
แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยพวกผมดีใจจะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพราะฉบับเก่านั้นไม่ต้องการเลย50ไม่ต้องการ การฉบับของประชาชนครับ
แล้วคุณน้าคะมีความรู้สึกยังไงบ้าง
รัฐบาลที่แล้วไม่เป็นธรรมเลยสองมาตรฐานแท้ๆเลย เพราะว่าเราทนไม่ได้ถึงได้ออกมา ช่วยมวลชนเขาเนี่ย
อยากให้คนไทยเนี่ยตื่นตัวนะครับ เกิด ความไม่เป็นธรรมในสังคมสองมาตรฐาน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยไม่มีใครสามารถจะจ้างได้หรอกครับ รวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับ เรามาด้วยหัวจิตหัวใจ เราต้องการความยุติธรรม ความเสมอภาค ไม่ใช่สองมาตรฐานเราไม่เอานะครับ เราอยากให้ประชาชนเนี่ยทุกคนสนใจในเรื่องของ ประชาธิปไตย รักความถูกต้องความยุติธรรมนะฮะสังคมถึงจะอยู่ได้ครับ ไม่ใช่ว่าคนข้างหนึ่งทำอะไรก็ไม่ผิด แต่คนเสื้อแดงหรือ แกนนำคนเสื้อแดงทำอะไรผิดหมดทุกอย่างเลย ผิดหมดทุกอย่างเลย มันไม่ยุติธรรมฮะในสังคมบ้านเราแล้วจะอยู่กันยังไง จะไปกันยังไงครับ
ถอดศาลรัฐธรรมนูญนี้มีความรู้สึกยังไงบ้าง
มีความรู้สึกว่าดีใจที่เขาศาลเนี่ยไม่ได้ มากดขี่ประชาชนอย่างพวกเราลากย่าเราทำอะไรแบบว่าถูกใช่ไหมกลายเป็นผิด ผิดเสร็จแล้วว่าคนดีต้องไปอยู่ในคุก คนไม่ดีอยู่นอกคุก แต่เรามาขอความกรุณาว่าศาลนี่ต้องให้เป็นธรรมกับประชาชนบอกแล้วตอนก่อน
และนั่นก็คือเสียงและความรู้สึกของประชาชนที่มาลงรายชื่อในครั้งนี้ โดยเบื้องต้นคาดว่าจะมีผู้มาลงรายชื่อกว่า 30,000 รายชื่อ สรายุทธบุญราชสุวรรณถ่ายภาพ ชุตินาถ พงษ์ทองวัฒนา PP News รายงาน